สวัสดีค่ะ คุณอยู่ในคลิปผู้ที่เลือกไพ่กองที่2คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณบ้างไหม สับเก้าเปิดหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ในตอนนี้เป็นอย่างไรคะสับเก้าเปิดหนึ่งค่ะ กระเด็นออกมาเลย <laughs> The Runner นะคะ ขอพลังงาน3ใบค่ะ ขอพลังงานใบที่2ค่ะสับเก้าเปิดหนึ่งค่ะ กระเด็นออกมาอีกแล้วนะคะ กระเด็นออกมาแล้วจริงๆนะ กระเด็นออกมาแล้วนะคะกระเด็นออกมาเองเลย พลังงานแรงมากจ้ะแรงมาก ขอพลังงานใบที่3ค่ะ โอเคนะคะ Axe นะคะ ขวาน เป็นความสัมพันธ์ที่ break up นะคะ separation แล้วก็ stop the pattern นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นการหยุดนิ่ง เป็นการแยกออกจากกัน หรืออาจจะมีการที่เลิกรากันไปแล้วนะคะ แล้วก็ กลับมา การเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ Focus on self worth นะคะ time into heart shoulder walk นะคะ walk self appreciation นะคะ แปลว่าการเห็นคุณค่าในตนเอง อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เลิกราจากกันนะคะ แล้วก็ The Runner นี้ก็คือการที่ วิ่งหนีออกจากกันก็คือการวิ่งหนีออกจากกัน แล้วก็ listen to ego ด้วย ก็เป็นการที่ต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันด้วยนะคะ แล้วก็ กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นั้น ถ้าคุณยังไม่ได้เลิกลากันนะคะ คุณก็ไปฟังกองอื่นนะคะ ส่วนกองนี้น่าจะเป็นกองที่ ได้มีการเลิกรากันแล้วนะคะ กลับมาอยู่ในมุมของตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดต่อเลยนะคะว่า คนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณบ้างไหมสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะสำหรับนี้ค่ะ เดี๋ยวมากรีดไพ่กันค่ะ คนที่กองที่2คิดถึงเขาคิดถึงผู้ที่เลือกกองที่2บ้างไหมคะสับเก้าเปิดหนึ่งนะคะ The Magician นะคะไพ่อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ อะไรครับเนี่ย The Hierophant นะคะ ภาพน่ากลัวมากเลยค่ะ The Star ค่ะ The Devil เป็นความสัมพันธ์ที่ ตัดพรากกันไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ในหัวใจนะคะ Knight of Swords นะคะ Queen of Pentacles นะคะ Death Seven of Wands ค่ะ กระเด็นออกมาเอง2ใบรับเลยนะคะ ถ้ากระเด็นออกมาเอง2ใบก็รับเลยค่ะ อุ้ยเขายัง โอ้ พลังงาน ปิดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เป็น The Lover นะคะ The Lover นะคะ เลือกไพ่กองที่2นั้นคนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหมคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงเป็นอย่างมากเลย คิดถึงแล้วก็ มีการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ มีการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อยากจะมีการเริ่มใหม่ในความสัมพันธ์นี้ The Magician ขึ้นมา การแสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ การแสดงให้เห็นเป็นรูปธรรม แล้วไพ่สุดท้ายก็คือ The Lover ด้วย The Lover ไว้ตรงนี้นะคะ รัก คิดถึง ปรารถนาอยากจะเริ่มใหม่แล้วก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีความหวังในความสัมพันธ์ในทุกๆคืนนั้น นอนไม่ค่อยจะหลับเลยนะคะ รู้สึกปวดใจบางคืนก็ตื่นมาแล้วก็คิดถึงแต่คุณนะคะ คิดถึงแต่คุณ คิดถึงแต่คุณ Devil ก็คือเป็นการที่เขานั้นเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในความทรงจำตลอดมานะคะเป็นความทรงจำตลอดมา Death คือการจบแล้วเริ่มใหม่ก็คือ Rebirth คุณยังเป็นผู้หญิงที่เขาปรารถนา แล้วรักและคิดถึงด้วย Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่ทรงคุณค่าและทรงอิทธิพลในตอนนี้คุณคือหนึ่งเดียวในใจเขา คุณคือหนึ่งเดียวในใจเขา เขารู้สึกว่าในตอนนี้เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้น แต่ไม่รู้ว่าคุณนั้นคิดยังไงกับเขาแล้วในตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขารักคุณ รักและคิดถึงและอยากจะจับ และอยากจะทำอะไรสักบางอย่างให้มันเป็นรูปธรรมด้วยนะคะ The Magician ขึ้นมาคืออยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะ รักคิดถึงอยากจะเริ่มต้นใหม่กลางคืนนั้นนอนไม่ได้กินไม่ได้ด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นั้นเขารู้สึกแบบนี้ค่ะสองถ้วยขึ้นมารัก เป็นความรักที่รักแท้ด้วย เป็นความรักที่บริสุทธิ์ด้วย The Lover The Lover ขึ้นมากับ Two of Cups แสดงว่ารักและรักมากด้วย และคุณนั้นเป็นคนที่เขาปรารถนาด้วยเก้าเหรียญเขาอยากจะให้ความฝันของเขา ที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้เป็นจริง เพราะ Nine of Cups เป็นความฝันที่เขาเรียกว่า อยากจะอธิษฐานและอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าถ้าเขานั้นมีโอกาสได้กลับมาหาคุณ คุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหม และก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อดวงดาวด้วยว่า ขอให้ความฝันของเขา ขอให้ความฝันของเขานั้น ที่จะมีคุณอยากจะเริ่มต้นกับคุณนั้นได้หรือเปล่านะคะ คุณอาจจะมีสถานการณ์ที่ separation กันจริง ๆ อาจจะทุกคนอาจจะกลับเข้ามาอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง ไม่ได้ action อะไรกันแล้ว อาจจะไม่ได้ติดต่อ อาจจะไม่ได้เป็นการติดต่อสื่อสารกัน อาจจะมีการปิดกั้นของใครบางคนด้วยนะคะ แต่เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงและอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นพลังงานฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ เป็นพลังงานฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ แต่เรามาถามถึงเขาเนี่ย เขาก็ต้องคิดถึงคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ อันนี้เป็นพลังงานมวลรวมนะคะ เป็นพลังงานเหมือนพลังงาน random นะคะ แต่ก็เป็น pick a card ให้เลือกกองไพ่ แต่ก็อาจจะเป็นพลังงานฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ รักและอยากจะกลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันอีกหนึ่งสำรับเลยนะคะ ว่าสำรับนี้นะคะ เป็นสำรับที่โหดมากๆเลย เลยเอามาเปิดนะคะ เพราะว่าจะได้แบบเข้าถึงความรู้สึกได้จริง ๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้อีกหนึ่งสำรับในการเปิดนะคะ เขาเสียใจค่ะ เขาเสียใจ นะคะ เห็นไหมอะว่าพลิกออกมาเอง เสียใจ เห็นป่ะจริงด้วย เสียใจแต่เธอไม่รู้เฝ้าดูเธอนั้นเดินจากไป พลิกออกมาเองอะค่ะ เขาอยากจะกลับมาค่ะ The Chariot เป็นพลังงานฝั่งคุณหรือเปล่า หรือเป็นพลังงานฝั่งเขาด้วย หรือเป็นพลังงานทั้งสองฝ่ายเลยคะ อยากจะกลับมาทั้งคู่เลยแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกกันหรือเปล่าคะนะคะ หรือว่าจะเป็นพลังงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ อยากจะกลับมานะคะ ขับรถมาแล้ว มีความคิด มีความรู้สึกเสียฉัน รู้สึกเสียใจ ที่คุณนั้น เดินออกไปจากชีวิตฉัน หรือฉันเดินออกไปจากชีวิตคุณก็ได้ ฉันอยากจะ ให้เรานั้นกลับมา อยากจะกลับมาผูกมัดคุณอีกครั้ง คุณเป็นสิ่งที่ฉันปรารถนาเหลือเกิน ฉันเสียใจจริงๆ ฉันเสียใจมากๆเลย เศร้าใจในทุกๆคืน ไพ่สอดคล้องกันมากเลยอะกับใบนี้ สอดคล้องกันมากเลยนะคะ ฉันนอนไม่หลับเลยในทุกๆคืน ฉันเสียใจ แล้วก็ได้แต่โทษตัวเองในทุกๆคืนเลย บางสิ่งบางอย่างก็ทำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยค่ะ ความรู้สึกมันออกมาบอกแบบนี้หนูมี มันบอกแบบนี้ค่ะนะคะ โอ้ย Seven of Pentacles รอ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยังรอกันอยู่นะคะ ถ้าคุณยังรักกันอยู่คุณก็ action นะคะ แล้วเขาก็ยังรอคุณหรือเปล่า หรือคุณรอเขาหรือเปล่านะคะ จะใช้สำรับนี้ในการเปิดนะคะ เดี๋ยวมากรีดไพ่กัน ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นั้น Embrace your emotion โอบกอดอารมณ์ของคุณ ปล่อยให้ความรู้สึกของคุณปรากฏเป็นที่ยอมรับ เขาอยากจะบอกคุณว่าในตอนนี้เขารู้สึกถึง ความเสียใจ เขาอยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ในเรื่องราวในอดีตต่างๆที่ผ่านมาเหมือนกับ Five of Cups เลยนะคะ เหมือนกับ Five of Cups เลย ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ Oracle นะคะ ถ้าคุณนั้นยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะคะ ถ้าคุณยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่ คุณก็ แสดงออกไป แบบเดียวกับเขาได้เช่นกันนะคะ เพื่อจะให้ความรักนั้นคืนกลับมาได้นะคะ ถ้าคุณยังรักกันอยู่นะคะ ถ้าคุณที่มาดูนะคะ ยังรักกันอยู่ แล้วคุณก็เห็นตัวตนแท้ที่แท้จริงของเขานะคะ ไพ่ใบที่2ต่อมานะคะ Receive นะคะ Receive with love and appreciation นะคะ หมายถึง รับด้วยความรักชื่นชม และวิธีการแสดงออกในความรัก ในบางครั้งนะคะ คนเรานั้นรักใครสักคนก็ไม่รู้ว่าจะแสดงออกความรักอย่างไร การแสดงออกในความรักของเรานั้นเป็นการที่บั่นทอนเขาไหมในความรักของเขาเราอาจจะต้องมีการที่แยกออกจากกันไปเพื่อให้กลับมา เขาเรียกว่ากลับมาแสดงความรักในลักษณะที่ว่าเราจะไม่บั่นทอนกันอย่างไรด้วยนะคะ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมานั้น ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ร้ายแรงนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ คุณก็ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วก็ลองถามตัวเองดูด้วยว่า ความรักที่ผ่านมานั้น คนที่มาดูในคลิปนี้จะต้องเป็นคนที่ติดตราตรึงในหัวใจกันอย่างแน่นอนเลยอะจริงๆนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายคุณและเขาหรือเปล่า ที่อาจจะมีการตราตรึงในหัวใจนะคะ คุณมาดูคลิปนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่า คุณแสดงออกได้เลยนะคะ แสดงออกในอารมณ์ความรู้สึกของตนเองที่มีกับเขา แต่เราก็จะต้องแสดงออกในลักษณะที่ไม่บั่นทอนกันและกันนะคะ เช่นว่า แสดงความรักในลักษณะที่ไม่ประชดประชันกัน ที่ไม่บั่นทอนกัน รักเขาเหตุใดเล่าเราถึงบั่นทอนความรู้สึกเขา รักเขาแบบใดเล่า ที่จะไม่ให้เสียความรู้สึกต่อกันอะค่ะ แบบนั้นนะคะ เราต้องกลับมาเรียนรู้ในการแสดงความรักแสดงความรักกันด้วยนะคะ ไม่งั้นความสัมพันธ์ก็จะไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรานั้นรักเขาและเราไปประชดประชันเขาในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ถามกลับแบบนี้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาหรือคุณประชดประชันเขาถามว่าคุณเองเวลาที่คุณโดนประชดประชันนั้น คุณรู้สึกอย่างไร เขาก็รู้สึกไม่ต่างกันกับคุณนะคะ เหมือนไพ่ใบแรกเลยนะคะ อย่าฟังอีโก้ในตัวเอง ไพ่ใบแรกนั้นที่หนูเปิดมาน่ะ เป็นไพ่อะไรนะ The Runner น่ะ The Runner การวิ่ง และมันมีคำว่า listen to ego อย่าฟังอีโก้อัตตาในตัวเรานะคะ ปล่อยอีโก้อัตตาในตัวเรา ความรักไม่สามารถเอาอีโก้และอัตตาในมาในเป็นการวิ่งในลู่วิ่งของความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์มันจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะนะคะไพ่ใบที่3นะคะ ask for help ask for help คือการถาม และการช่วยเหลือ What do you really need คุณต้องการอะไร คุณถามใจตัวเองไพ่ Oracle อยากจะถามคุณกลับว่า What do you really need จริงๆแล้วน่ะ คุณต้องการอะไร ในเวลานี้เนี่ย คุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ คุณจงทำตามเสียงหัวใจของคุณ และยินดีที่จะฟังเสียงหัวใจและถามกลับว่าคุณนั้นต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ด้วยนะคะ ที่เขาฝากถามคุณด้วยว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ไปเป็นในทิศทางไหนด้วยนะคะ แล้วก็ถามใจตัวเองนะคะว่าคุณนั้นคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร มันเป็นการที่เราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรดีคะ อะไรนะมันติดอยู่ที่ปาก คิดอย่างไรก็แสดงออกแบบนั้น คิดอย่างไรก็แสดงออกแบบนั้น ไม่ต้องฟังอีโก้ตัวเองว่าแสดงออกก่อนแพ้ คุณโทรมาก่อนนะ คุณง้อก่อนแพ้ แบบนั้นมันเป็นเกมอะมันไม่ใช่ความรัก เรียนรู้ที่จะแสดงออกในความรักทัศนคติในเชิง การเมตตากรุณาต่อกัน เมตตามุทิตาอุเบกขาต่อกัน การที่เรานั้น คุณโทรมาก่อนคุณง้อก่อนแพ้ นั่นเป็นเกม นั่นเป็นเกม นั่นไม่ใช่ความรัก ถ้ามีใครสักคนคิดกับคุณแบบนั้น คุณก็จะรู้สึกว่าเสียใจ วิธีแต่เรานั้นจริง ๆ แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะแสดงออกในเรื่องราวความรักแบบนั้น เพราะเราไม่รู้ว่า การแสดงออกความรักแบบไหนมันจึงดีที่สุดนะคะ ก็เป็นการที่เรานั้นเมตตา มุทิตา อุเบกขาใส่กันนะคะ ในความรักถึงจะเดินไปด้วยกันได้นะคะ เมตตากรุณาอุเบกขาใส่กันนะคะ คู่รักคู่บารมีจะเป็นแบบนี้นะคะ เมตตากรุณาอุเบกขาใส่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะ โอ้ไพ่ปาฏิหาริย์ขึ้นมา ไพ่ปาฏิหาริย์ขึ้นมาค่ะขอไว้มีเอาไว้พลังงานกองที่2เป็นพลังงานของปาฏิหาริย์นะ โอ้ย ดีใจด้วยค่ะ ขอ โอ้ยพลังปาฏิหาริย์มาจริงๆอ่ะ อันนี้คือการสำแดง การแสดงให้เห็น การฉายแสง การมองเห็นได้ การจับต้องได้เห็นเป็นรูปธรรม คือการมองแล้วเห็นนะคะ อันนี้ขอพลังงานใบที่3ค่ะ อุ้ยไพ่นี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ สำหรับนี้อยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์ของคุณ Unexplained Wonder ความมหัศจรรย์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ Magic Magic Blessing and Miracle ปาฏิหาริย์และพรพิเศษกำลังจะเกิดขึ้น คำอธิษฐานของคุณทั้งหมดได้รับการตอบรับแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายทางด้านไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ แล้วก็จักรวาลบอกว่าพรอันประเสริฐของคุณนั้นได้มีการตอบรับแล้วนะคะ ก็เหมือนกับสำรับแรกเลยที่ขึ้นมา The Star พลังงานสอดคล้องกันมากเลยนะคะ มีพลังงานสอดคล้องกันมากเลยนะคะสองใบนี้เหมือนกันนะคะ Miracle Magic นะคะ พรและปาฏิหาริย์ต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วงานใบที่2ออกมาบอกว่า Let your personality shine ให้บุคลิกภาพของคุณเปล่งประกายออกมา แสดงตัวตนของคุณออกมา เห็นไหมคะ สอดคล้องกันมากเลย คุณคิดและรู้สึกอย่างไร คุณก็แสดงออกเช่นนั้น คุณคิด อย่างไรก็แสดงออกเช่นนั้นนะคะไพ่สอดคล้องกันมากเลย อย่าทำตรงกันข้ามกับหัวใจนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนั้นอยากจะให้ความรักนั้น ยังมีความปรารถนาในเรื่องความรักอยู่ก็ แสดงออกอย่าง ตรงไปตรงมาค่ะนะคะ พลังงานใบที่3นะคะคือ where you need to be คุณต้องอยู่ที่ไหนนะคะไพ่ใบนี้บอกแบบนี้ และแปลได้อีกว่า รับรู้ด้วยว่าคุณนั้นรู้สึกอย่างไร feeling นะคะ How do you feeling คุณต้องรู้สึกว่าคุณนั้น รู้สึกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณนั้นต้องอยู่ที่ไหนกันแน่ในความรู้สึกนะคะ จงเชื่อมั่นในจักรวาลและข้อกังวลทุกๆอย่าง ผลลัพธ์ที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ที่ดีที่สุดด้วยไพ่ออกมาแบบนี้สอดคล้องกับใบนี้เป็นอย่างมากเลย เราจะมาสรุปกันเลยนะคะว่าคนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงค่ะ เขาอยากจะให้ปาฏิหาริย์ทุกๆเรื่องทุกๆราวเลยเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณและเขา อยากจะให้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง กลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาสื่อสารด้วยกันอีกครั้ง อาจจะเป็นขอคืนดีด้วย เพราะมี Death และ Devil ขึ้นมา อาจจะเป็นฝ่ายทั้งคู่เลยหรือเปล่าคะที่ตัดกันไม่ได้ด้วยนะคะ พลังงานดึงดูดกันมากเลย Devil ขึ้นมาด้วย แล้วก็ Death การ rebirth นะคะ The Magician คือการเริ่มใหม่ด้วย ถ้าคุณยังรักกันนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ยังรู้สึกว่ายังตัดเขาออกไม่ได้ คุณลองถามใจตัวเองอีกครั้งนะคะ เหมือน Ask for help ใบนี้ Ask for help แล้วก็พูดในเรื่องจริงที่แบบต้องการกันและกัน ความรู้สึกจริง ๆ ออกมานะคะใบนี้ก็บอกว่าความรู้สึกจริง ๆ ออกมานะคะ แมว เสียงแมวนะคะ คุณอยู่ในช่องเคียวโกะนางฟ้าเชอรี่มิราเคิลนะคะ เป็นการอ่านไพ่นะคะ ในเชิงจิตวิญญาณตระหนักรู้ ตื่นรู้และปาฏิหาริย์พลังบวกนะคะ ที่คุณสามารถสร้างขึ้นได้ตัวคุณเองได้ ขอให้คุณนั้น คิดอย่างไรจะแสดงออกแบบนั้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ คือการแสดงออกในเรื่องราวของความรักนะคะ ถ้าเรารู้วิธีการแสดงออกในเรื่องราวของความรัก และมีความเมตตามุทิตาต่อกันนะคะ เราก็จะไม่บั่นทอนกันนะคะ และความรักมันจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Ask for help ถาม และคุณจะได้คำตอบแล้วก็แสดงความรู้สึกของคุณมีที่มีออกมาด้วยนะคะ ความรักนั้นเป็นเรื่องสวยงามค่ะ น้องชิลลี่ก็คิดเช่นนั้นเช่นกันค่ะนะคะ ขอให้ผู้ที่เลือกกองที่2นั้น สมหวังในเรื่องราวของความรัก ของความรักคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นออกมานะคะ แสดงความรักของคุณออกมาให้เห็นเป็นที่ประจักษ์เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ สมหวังนะคะบ๊ายบายค่ะ